Okay, everybody, stand with your feet together.
มาถึงช่วงเวลาที่หลายหลายๆคนรอคอย
อ๋อแต่งหล่อเลยนะคะ
รวมถึงผู้ชายคนนี้ด้วย
อืม โอเคค่ะ
โอ้โหโอ้โหค่ะเชิญเลยดีกว่านะคะ
โอเค
คนแรกค่ะ น้องแมนวาดดามณีหรือว่าน้องมดนะคะ แล้วก็วรกรพัฒนาวิรัตน์น้องแพรค่ะ ตัวแทนจากดีเจ Lady of Pioneer
เข้าใจแล้วว่าพี่พี่นูเขาแต่งเพลงได้ยังไง
โอ้
คึกคักคักคึก
ใจ
เพลงเก่ามากเลยค่ะพี่เค
บ่งบอกอายุไง
โอเคค่ะ
วันนี้เนื่องจากว่าพี่พีเคเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าเออพอมีผู้หญิงมาเป็นดีเจเยอะขึ้นตัวเองอยากเป็นบ้าง
อืม
เอ๊ะทำยังไงดีอะสอนพี่ชายอะ
ต้องจับมือสอนด้วยนะ
ต้อง
บอกสิ
คะ
ต้อง ต้องถามทั้งสองคนก่อนว่าในชีวิตน่ะเคยทำผิดอะไรมาเยอะไหม
เออ
อืม
เพราะผิดเป็นครูไงโอ้
โอ
โอ้ยงั้นหนู้ยอมรู้ดีกว่า
อ่ะ สอนเลยดีกว่าอ่ะนี่เนี่ยเนี่ยสอนข้างหลังข้างหลังข้างหลังมีเครื่องมืออยู่ป่ะป่ะป่ะ
โอเค อยากรู้
งง
อ่า
พี่เคกำลังเจ็บกับมุกอยู่ power นะคะ
อ่าถ้ามันติด
อ่า
อืม
นะคะ มันจะมีไฟขึ้นสีเขียว ก็ตอนแรกเขาก็จะให้เราใส่แผ่นตรงนี้
เอาแพรเรียนรู้ไปซะ
ด้านนี้นะคะด้านนี้เป็นด้านที่ใส่แผ่น
ใช่ค่ะใส่แผ่น
ใส่แผ่น
พอเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเห็นตัวเลขขึ้นมาเป็นเลขเอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกก็คือแบบมันยังไม่ไม่มีตรงนี้แต่ว่าต้องเลื่อนตรง track search track search เนี่ยคือเราเลื่อนไป
เรื่องว่าเราจะเอาเพลง
ค่ะ
ว่าเราจะเอา
ไหน
อ๋อ
เพลงไหนเพลงที่เท่าไหร่ที่เราต้องการพอปุ๊บ
ใช่
เสร็จแล้วเราก็มาหาว่าเราก็กด
ค่ะ
play ดูว่าหัวเพลงหรืออะไรเงี้ยอยู่
เพลงค่ะ
ท้ายเพลงเป็นยังไง
ตรงไหนค่ะ แล้วก็แล้วก็กด pause ไว้แล้วเราก็
หรือเรียกอย่างว่าหมูเต๊ะ
search
หมูเต๊ะ
มิวมิวค่ะมิว
พอหาหัวเสร็จแล้วปุ๊บเราได้แล้วเอ่อต้องการเราต้องการแบบว่าเริ่มที่จุดไหนตรงนั้นเสร็จปุ๊บเราก็กดคิ้ว
โอเค อ
กดคิ้วก็คือกำหนดืว่าตรงนั้นจะเป็นหัวเพลงของเราสมมติว่าเครื่องนี้เปิดอยู่ข้างหนึ่ง
ม มิว
ค่ะ
อืม
อ๋อ
เราต้องฟังอีกข้างหนึ่ง
แล้วเราจะเล่นเพลงต่อไปเราก็ฟังอีกข้างหนึ่ง
ในหู
อืม
ว่าเราจะเอาเพลงใหม่อันไหนมาใส่กับเพลงนี้ที่มันเปิดอยู่
ในหูของเราว่า ใช่ค่ะ
อ๋อ
ให้มันบีทเท่ากันความเร็วเท่ากันแล้วมันลงกันเพราะถูกต้อง
แล้วตรงนี้คืออะไรครับ
อืม
สำหรับคนที่จะต้องการเล่น scratch
โอ้
อันนี้คือการย้ายเสียงถ้าก่อนต้องการเสียงจากเครื่องนู้นก็โยก
ใช่
ใช่
มานี่
ยกไปนี่
ใช่แต่แต่ว่าต้องต้อง fader เนี่ยเราต้องปรับ
ต้องต้องปรับก่อนว่าเราจะเล่นอันนี้นะ
ต้องปรับก่อนว่าเราจะเล่นสองฝั่งเนี้ยสมมติว่าโอเคให้เล่นสองฝั่งนี้นะอะไรเงี้ยเราก็ถ้าเล่นฝั่งนี้ปุ๊บก็สามารถที่มาทางนี้ได้ถ้าเล่นฝั่งนู้นเราหันไปทางนี้
อืม
ใช่แต่ถ้าเราเล่นสองฝั่งเราก็แบบ
เราเลื่อนไปทางนี้ก็จะเล่นฝั่งนี้ได้
เอางี้เอางี้ไอ้น้องสองคนขึ้นมาโชว์
อยากอยากฟังแล้วเนอะคะ
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเรามีตัวแทนมาโชว์นี่เพราะเรามีตัวแทนผู้หญิงสองคนมา
ใช่ใช่
อ่
โชว์
จริงเหรอเขาคือใค
ใช
า
รอ่ะสวยกว่านี้ป่ะ
่
สวยเหมือนกันเลยค่ะ
เหมือนกันหมด
อ่ะปรบมือปรบมือ slow clap slow clap
Reverse the walk to the opposite side, circle forward, stomp your feet, and start to move it on the beat. Two, three, four, five, six, seven, eight, and right. Two, three, four, five, six, seven, eight, and left. Two, three, Five, six, seven, eight, and back, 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 back.
สุดยอดครับ น้องจูนนะฮะ น้องจูนกับคามิล่านั่นเองเชิญครับเชิญข้างล่างครับ
คือต้องบอกว่าเป็นอะไรที่น่าสนใจนะคะ และที่สำคัญคือมันเป็นปรากฏการณ์ใหม่ของผู้หญิงที่ได้ทำอะไรที่เหมือนผู้ชาย
อ่ะ
แล้ววันหนึ่งเขาก็สามารถทำได้ดีด้วย อันนี้เราบอกสนับสนุนเลยนะคะ
อืม
วันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณน้องๆทั้งสี่คนมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องราวยังไม่จบเท่านี้พี่
ทำไมอ่ะ
คือเนื่องจากเรามาโชว์กันขนาดนี้แล้ววันนี้น้องแพรเขาพอเป็นแล้วไง
เป็นยัง
อืมเป็นแล้วค่ะ
พอเป็นแล้วไงเธออยู่อย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
วันนี้น้องแพรเนื่องจากว่าสาวสวยด้วยสวยได้ขนาดนี้เพราะว่าทำบุญเยอะ
อืม
ตอนนี้เรามีภารกิจหนึ่งนะคะ ที่จะมอบให้กับน้องแพร
อืม
น้องแพรฟังภารกิจดีๆ
อืม
ภารกิจนี้คือว่าน้องแพรนี่นะคะ จะต้องออกไปในสถานที่ที่คนเยอะที่สุด สยามสแควร์
เฮ้ยถามจริง
และภารกิจนั้นก็คือว่าน้องแพรนะคะ จะต้องไปเป็นดีเจแบบนี้
อืม
คู่กับสาวๆนะคะ ทั้งสี่คนนี้นะคะเพื่อที่จะไปทำบุญโดยการที่ให้น้องแพรเนี่ยเปิดเพลงอ่าเพื่อที่จะนำเงินนะคะ
อืม
ไปบริจาคให้กับมูลนิธิเมาไม่ขับนั่นเองค่ะ ยินดีปะคะยินดีรับคำท้าไหม
อืม ยินดีเลยค่ะ เพราะว่าถือว่าเราได้ทำบุญด้วย
วันนี้นะคะก่อนจะส่งน้องแพรไปทำภารกิจต้องบอกว่ารู้สึกไงบ้างวันนี้ที่ได้มาดูวิธีการเป็นดีเจแบบนี้เห็นเครื่องเล่นแบบนี้เห็นรถแบบนี้ดีเจ
ค่ะ
car
ใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเออผู้หญิงเนี่ยจริงๆแล้วเราก็เท่าเทียมกับผู้ชายอะไรเงี้ยนะคะก็คือแบบว่าเราได้สามารถเรียนรู้ทุกทุกๆอย่างอะไรเงี้ยแล้วก็อย่างเรื่องของดีเจด้วยแล้วก็อย่างแพรวันนี้ก็รู้สึกดีมากที่ไม่ได้มาเจอพี่พีเคด้วยนะคะเราก็ได้เจอกันใช่แล้วค่ะพี่นานาด้วยนะคะ
เป็นครั้งแรก
นะคะ
จ้ะ
เอาละเพราะฉะนั้นข่าวต่างๆขอให้เคลียร์
เคลียร์ค่ะเคลียร์ค่ะ
นะคะจะเริ่มใหม่ยังไงไม่ว่ากันอีกทีหนึ่ง
ไม่ค่ะ <laughs> โอเค
เอางี้ดีกว่า
โอเค
วันนี้ขอบคุณน้องแพรมากๆเลยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ